แต่ว่าใจก็อยากให้พาช้างล่างน่ะเพราะว่ามันเวลาบีบมันจะได้ลงมาล่าง
ผู้ได้พา
บอกฉันว่าพา
แม้นพาแหละแต่ว่า มันสิแตกแล้ว
เพราะว่ามันแตกก็นี่อ่ะบนนี้มันแก่
โอ้มือว่ามันบ่ได้เป็นสนิทเด้
บ่ทันได้ปานนี้แล้วอันนี้ประกบน้ำมันประกบมันทะเลาะบอกทะเลาะบอกทะเลาะบอก
โอ้สงสารจังเลยลูก
เพราะว่ามีค่าแต่ยาซื้อเพราะว่ามันแสบนะว่าน้ำมันเข้าไปเนาะ
แสบ
แสบดิ้น
เออเดี๋ยวมื้ออื่นหมอมาจัดการ
มีไก่สิออกพอกันมันเริ่มมีหัวออกมาแล้ว
เออ
ตัวนี้
ผ่าแล้วต้องควานเลยนี่
ขวานแล้วมันขี่มันอยู่ในไหล
นะ เยอะไหม
มันสิออกหลายอยู่แล้วบุญ
ฮะ สงสารไหม
งาน
มาวันสองวันนี้เป่าแรงนะ
เป่าว่านเป่าแห้งนี่เป่า
เอาพวกลูกพวกนี้อดเอา
เดี๋ยวก่อนเป่า
จับย่านมันแตกขึ้นนี่นะเบิ่งไว้
ฮะใครก็พยายามใส่เป่าให้มันถูเป่ามันแตกเอง
กลัว ถูปะ
ถูแต่ทางคุณทางพี่บ่ถู
เจ็บปะ
เออ เออ
อย่างรู้หน้าที่
เออ เออ เนี่ยจะ
โอ้
มัดไว้น้ำปลามัดไว้ต้นไม้มันปูเหลี่ยมถึงปัจจุบันเด็ดไปเลยต้นใด
มันเชื้อโรคมันเชื้อโรค แป๊บนึงลูกวันนี้แหละพรุ่งนี้แหละผ่าเลยพรุ่งนี้ผ่าเลย มันจะผ่ายังไงวะเนี่ยยังคิดไม่ออกเลยจับให้หมอไงวะ คิดออกไหม
ต้องเอาจนได้แล้วนะล็อกจนได้
หรือว่าจะเอาไว้บนรถบัวเขียว นะเหมือนตอนนั้นที่
แม่น
หมอฉีดยาไว้บัวเขียวจะดิ้นไหมวะ
มันต้อง แคบบ่เดี๋ยวว่า
ฮะ
ก็ได้กับคุณบ่เกี่ยวให้ ขึ้นเจ้านั่งกินเหมือนครึ่ง
เปิดประตูฝั่งนึง
จะไป
ตัวอยู่ข้างล่าง
กบกลางเอง
ผูกงาไหม
โอ้ ล็อกเบิด บ่ได้เพราะว่าคือยินแล้วมันว่าหมอมาเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าหัวหมอมามีอาการแล้ว
ไม่ถ้าผูกในบ้าน
ก็ได้
ก็จะผูกตรงไหนอะ
ห้องเก่า ห้อง โนมัดเลย ห้องล็อกคือเก่า
เออ
กะว่าเอาชิดหมดเลยที่จะ ดิ้นหน้าดิ้นหลังบ่ได้เอาล็อกงานำ ล็อกงา ล็อกงา
อ๋อ
ล็อกขาหลังให้หมดเลยสี่ขา
ล็อกซี่ขา
ครับคิดไปเลยที่ขาหลัง
เออขาหน้านำ
ขาหน้าก็คิดเลย เออมันอยู่ระยะนี้พอดี
ไหน
คิดเลย
หรือว่าจะเอาบางนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
มันของล็อกมันพอมันสูงกว่าดิ สูงกว่ามันหลายอ่ะ โอ้มันสั่งสูงกว่าเล็กทางเล็กมัน และอันนี้พอดี ทำไมคือนี่ได้นี่ได้ลินโตเลย
อ๋อ พรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้ผ่า โอ้แต่มันใหญ่แห้งเนาะ
แตกแล้วก็โล่งวันนี้แตกแล้วก็โล่งเข้าโล่งเราต้องเอายากันแมลงวัน ลงอัดเลย
ในกระสันอะไรเงี้ย
แม่น แล้วแต่หมอเลยร่างกายเนี่ยตามหมอเลยให้ค่ายาที่นี่
มัน ทำไงลูก วันนั้นไปก็ฉุกละหุกด้วยนะ
แม่น
ไม่คิดว่าเขาจะเป็น ต้องขอโทษด้วยแม่ด้วยนะครับที่ทำให้ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเป็นฝี
แข็ง
นุ่มแล้ววะ
หนุ่ม
ไม่งั้นพามือนี้ก็ได้นะแต่ว่ามือแล้ว
อาบ มือแล้วมันต้อง
มันคำละ
ถ้ามาแตกแต่วันนี้เนี่ยถ้ามาเจาะแต่น้อยนี่ปึ๊ดปึ๊ดเลย
เจาะลงมาอีกเดี๋ยววะ พาลงมาเลย
เอือด ฮะ มันนี่ก็แตกแล้วก็บีบไล่ลงไล่ลง
เออแล้วก็ ควานซ่อนกินเข่าอะไม่เอา ยัดเข้าไปครับควานออกมา แค่ฟังนี่ก็เสี่ยวแล้วนะ ไม่น่าจะมัดเยอะอยู่พวกเนี้ย มัดสี่ขาเลย ล็อกอยู่บ้านเหรอมั้ง เออเป่าอ่ะ ของโนก็มีนะครับแต่ว่า ของอันนั้นเขาไม่บวมนะไม่ได้ มีปัญหาอะไร ของโนอ่ะคือถ้าเขาอักเสบอันนี้น่าจะอักเสบ เออแต่อันนี้เขา น่าจะแข็งไปแล้วอะดูชินๆไม่แตกไม่อะไรแล้วนะแข็งๆนี่ มันเหมือนกับอยู่กับเนื้อไปแล้วอะเนาะ นี่น้องตุลา ตุลา ตุลากลับบ้านใช่ไหมตุลาเอาขึ้นมายากไหมลิน ขึ้นรถยากวะ ยางขึ้นเลย เราจะทำการล็อกกันพรุ่งนี้ เคยเห็นตอนเป็นเด็กเขาผ่าลำพูนก็ผ่าตรงนี้แหละ แล้วก็เห็นคุณตาเอา ช้อนคว้านเข้าไปนะครับ ช้อนอ่ะ สงสารลูกยังเลย พี่ชื่น ครับ เจ็บไหม เจ็บไหม มัน มัน ใหญ่มากเลยนะดู มันจะแตกแล้วนะเดี๋ยวเอาหัวโซ่หัว เอาเนี่ยมาหมุนศอกนะหัว หมุนโซ่ข้อไหม
ช่วยผมนะครับ
มันจะทะลุออกมาแล้วนะครับ เอาเนี่ยหมุนโซ่ข้อออกเลย เป่าฟึบ นี่เจ็บ แมงวันตอมอ่ะ
โอ้ครับ
ท่านตอมท่านแตก
มันท่านตอมมันกำลังแสบออกห่อน
มันเป็นยังไงวะเรนเคยเป็นฝีไหม
บ่
เป็นยังไงวะ
แม่มันสิแตกแล้วบ่
จะแตกแล้วเนี่ย
เอาได้ไหมครับดูเลย
ข้างล่างนั่นบ่
จะผ่าข้างล่างกันละ เอามีดโกนมา
บ่ มาสั่นบักเงินบ่เงินเนาะ
มาเล่น
เอามีดโกนมา
ไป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  เล่นเอาครับ
เออ
บ่มี
เดี๋ยวมาดิ
เจ็บเป็นยังได้จริง
ไม่มีใครเอามาเหรอ
ไม่เป็นไร บัว คิดว่า ไปกินกระโดด
มือเอามัดซีขาเสือก โซ่
บักลิ้นคนล็อกผมขึ้นเป็นนาง
บักลิ้นคนหล่อข้างหน้า
บักลิ้นคนหล่อง่าย เอ้ยกระแทกเป็นหยัง
เขาต้องฉีดยาชาป่ะฉีดยาชาแล้ว
ฉีดหรอ
ฮะ
พอตามเจ็บเดียว
ฉีดแล้วเนาะ ว่าฉีดได้ไร
มันแตกไหมมันแตกลงข้างล่าง
แตกแล้วกันหมดคาราเจ้านี่มาก็แตก แตกเลย แตกก็แตกเลย
แทงใครแทงใครบวกแทงใคร บัวบอกแทงใครแทงใครเป็กแทงใครแทงเป็กแทงใคร
บ่มัน
พุ่งกันเลยเป็นคู่เลยเลยมึงมา
ไปอยู่ปุ๊บเลยปุ๊บปุ๊บนี่ก็มา ตอนหนาก็ลิ้นมก
เป็นครีมชิมดีเด่น
น้ำข้าวลิ้นน้ำข้าวบ่ ของเรา
บ่แม่นเอาอีกนะเอาอีกนะเอาไอ้สำลีบ่ เป็นผ่ากอดไหม
สำลีมันก็เอาใส่ไม้ควานออกมาควานออกมา แล้วเอายาข้าวไปนั่งควานออกควานออกสำลีพัน มันจะแตกแล้วนี่ดีดีมือก็แตกพรวดเลย
เอาไปถูเสาแตกเลย
มา มันเจ็บเหมือนกัน
ไปทั่วไปทูเสา
โอ้ปวดออกมาเลยลูก หัว มานี่หัวมานี่ก่อนหัว หัวมายืนจับหูแล้วก็ชี้น่ะ จะถ่ายรูปลงหน้าปก ว่านี่คือ คนทำนะครับ ชี้หลักฐาน
เอาแล้ว
จับหัวออก ชี้ มองหน้ากล้องด้วย
ฉี่ไก่แล้วอยู่ที่นี้กัน
เอา
โอเค
เออ
หนักเขาเดี๋ยวอย่างนี้เลย
โอเคนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่ไปสิเก็ตเลยพวกเอื้อนนี่สิเก็ตัเอื้อนเยอะอยู่นี่เอื้อน
สวัสดีคร บ